นะครับเรามาเข้าสู่ งานประเพณีลอยกระทงนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ตอนนี้ครับด้านซ้ายของผมครับหน้าเวทีกำลังประกวด นางสาวประเภท2อยู่นะครับ
ตานี่พูดไม่สุภาพเลยนะคะ
มายืน ยนโฉมว่า สวยแค่ไหน
นางสาวสุจินดาชาสุนทรนะคะ ชื่อเล่นน้องอีทสูง 166 เซนติเมตร อายุ 21 ปีค่ะ สาขาวิชาการตลาดส่งเข้าประกวดค่ะเลข2
ใจมากเลยนะคะ
ขนาดพิธีกรเองยังอดใจไม่ไหวเลยครับ ดีใจด้วยครับดีใจด้วยความหมายว่าดีใจด้วยครับ คำถามมาแล้วครับ จึงจะสามารถสร้าง ความ และจุดทางการตลาด
ตาว่าพี่เขาสวยไหมคะ
สุดยอดครับ ดูจากรูป
นายสุพัฒน์พันธ์สะอาด ชื่อเล่นน้องมิ้นค่ะ สัดส่วน
สวยมากครับสวยมาก
สูง 172 เซนติเมตร อายุ 22 ปี สาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพ
ครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์นางงามนะครับของ CS นะครับ ที่ทาง CS ส่งเข้าประกวดนะครับ มาสัมภาษณ์เขาดูว่าวันนี้รู้สึกยังไงนะครับที่ได้เข้าประกวดครับ วันนี้รู้สึกไงครับที่ได้เข้าประกวดครับ
รู้สึกว่า เหนื่อยมากแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาประกวด แต่ว่ายังไงก็จะสู้เต็มที่ค่ะ
แล้ววันนี้คาดหวังว่าจะได้รางวัลอะไรครับ
ไม่คาดหวังอะไรมาก แค่ได้ประกวดก็พอค่ะ เป็นหน้าเป็นตานะคะของมหาลัยของคณะค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าวันนี้เพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้านี่เองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะแบบ อะไรนะคะแบบ โอ้โหยังไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะ แต่ว่ายังไงก็ จะสู้เต็มที่ค่ะ
มีความพร้อมแค่ไหนครับ
ความพร้อม 100%ค่ะ ถึงเราจะเล็กถึงเราจะเตี้ย แต่เราก็พริกขี้หนูค่ะ
ครับพริกขี้หนูเผ็ดแน่นอนนะครับวันนี้โจรายงานครับ